สวัสดีครับผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา นี่คือคลิปทำนายดวงของชาวราศีมังกร คำทำนายดวงรายปี 2564 สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกร ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีมังกรมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในปี 2564 ครับ ดาวเสาร์ได้ทับลัคนาของชาวราศีมังกร และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี การทับลัคนาของดาวเสาร์นี้สำหรับราศีอื่นแล้วอาจจะเรียกว่าคาวเคราะห์ครับ แต่ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกร นี่คือดาวประจำตัวของท่าน เมื่อพระเสาร์มาทับลัคนาของท่าน จะส่งผลเช่นไร ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ครับ และเป็นดาวบาปเคราะห์ แต่มาอยู่ในมุมนี้เรียกได้ว่าส่งผลดีมากๆ ต่อคนที่เกิดในราศีมังกร หรือลัคนามังกรนั่นเองครับ กว่าดาวเสาร์จะเดินทางมาทับลัคนาของชาวราศีมังกรในแต่ละรอบ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 36-37 ปีเลยทีเดียวครับ ดังนั้นการมาครั้งนี้ 99% ครับ จะต้องให้คุณประโยชน์และให้ความโชคดีต่อชาวราศีมังกร เพราะก่อนหน้านี้ครับ ดาวพระเสาร์ได้ตกอยู่ในภพวินาศครับ และได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูด้วยทำให้ชาวราศีมังกรค่อนข้างยากลำบากกับการใช้ชีวิตครับ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งค่อนข้างดีครับและยังมีดาวพฤหัสบดีที่มาอยู่ในตำแหน่งทับลัคนาของชาวราศีมังกร และย้ายไปอยู่ในภพกดุมภะของชาวราศีมังกรในช่วงปี 2564 ดาวพฤหัสจะค่อนข้างโดดเด่นเช่นกันครับ เรียกได้ว่าการขับเคลื่อนดวง ความมั่นคงความก้าวหน้าของชาวราศีมังกร มีดาวพฤหัสเป็นตัวชี้นำเลยทีเดียว ดาวพฤหัสบดีเป็นประธานดาวศุภเคราะห์เป็นดาวค่อนข้างใหญ่เช่นกันครับ เป็นดาวเทวดาที่นำความโชคดีมาเมื่อทับลัคนาครับ ในรอบนี้ครับมาทับลัคนาไม่พอยังไปทับการเงินของชาวราศีมังกรด้วย ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ครับ ดาวพฤหัสได้ทับลัคนาชาวราศีมังกร เป็นระยะเวลาประมาณ 4 เดือนครับที่ทับลัคนาชาวราศีมังกร จะส่งผลเกี่ยวกับความโชคดีและโอกาสต่างๆจะเริ่มเข้าหาท่านในช่วงปลายปี 2563 จนถึงวันที่ 29 มีนาคมครับ 2564 ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ราศีกุม นี่คือภพกดุมภะ ภพการเงินของชาวราศีมังกร เรียกได้ว่าดาวพฤหัส จะมาอยู่ในภพการเงินครับส่งผลเกี่ยวกับด้านการเงินของท่าน จากนั้นในวันที่ 28 กันยายนจะเข้าทับลัคนาอีกหนึ่งครั้ง ในวันที่ 8 พฤศจิกายนก็จะโคจรกลับไปที่ภพกดุมภะอีกหนึ่งครั้งเช่นเดิมครับ เรียกได้ว่าโคจรกลับไปกลับมาส่งผลดีให้กับชาวราศีมังกรตลอดทั้งปี ดาวพระราหูครับ ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวราศีมังกร ดาวพระราหูมีตำแหน่งที่ดีขึ้นครับ แต่ยังอยู่ในมุมที่เรียกได้ว่าเป็นนิจยังด้อยอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเทียบกับที่ผ่านมา ดาวการเงินของชาวราศีมังกร จะค่อยๆดีขึ้นจากการโคจรที่เข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่เดือนกันยาปี 2563 แล้วครับ ตกอยู่ในภพที่ค่อนข้างดีครับของชาวราศีมังกรอาจจะมีตำแหน่งค่อนข้างด้อย แต่อย่างไรก็ตามครับ ยังมีดาวใหญ่อีก2ดวง ที่ยังค้ำดวงของชาวราศีมังกรอยู่ ดาวเสาร์ค่อนข้างโดดเด่นครับ ดาวพฤหัสค่อนข้างที่จะให้คุณต่อชาวราศีมังกรในปี 2564 ด้วย จากดาวใหญ่ทั้ง3ดวงครับ อาจารย์ก็จะทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกร โดยที่จะเริ่มจากด้านการงาน ด้านการงานของชาวราศีมังกรในปี 2564 ในช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมีนาคม จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ จะมีการลงทุนครั้งใหม่ เรียกได้ว่าสำหรับคนที่ตกงานเป็นระยะเวลานาน นี่คือจุดเปลี่ยนและจุดพลิกผันในชีวิตของท่านในช่วง 3 เดือนแรก การเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไป ลักษณะงานของบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงจากรูปแบบเดิมๆ ไปทำที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเลยด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าอาจจะมีการโยกย้ายสถานที่ แต่บอกได้เลยครับในช่วงนี้ การเงินของชาวราศีมังกรก็ยังดีอยู่ครับ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มองได้เห็นถึงอนาคต การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้จะทำให้การงานของท่านกลับมาโดดเด่นครับ และความมั่นคงจะปรากฏขึ้น เมื่อเข้าเดือนเมษายน จากนั้น การงานของชาวราศีมังกร จะสร้างกำไรและมีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีครับ ท่านจะฟื้นตัว มาจากงานของท่านได้อย่างแน่นอนครับ จะมีโอกาสมาจากการชักจูงจากเพื่อน และ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสของท่าน ปัจจัยมาจากดาวประจำตัวที่ค่อนข้างดี และดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ในมุมที่ค่อนข้างสวยครับตลอดทั้งปี มาถึงด้านการเงินครับ การเงินในปีนี้ เรียกได้ว่าเหมือนฝนตกลงมาสู่ตัวท่านเลยทีเดียวครับ หลังจากที่หลายปีที่ผ่านมา การเงินของชาวราศีมังกรไม่ค่อยดีครับ เรียกได้ว่าต้องใช้เงินเก่า และชักหน้าไม่ถึงหลังสักที ในปี 2564 ครับ ในช่วงเดือนเมษา มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อน มีเงินเข้าสู่ระบบของชาวราศีมังกร นำมาลงทุน และได้สร้างประโยชน์กับตัวท่านได้อย่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่าการเงินในปี 2564 ค่อนข้างดีตลอดทั้งปี ท่านสามารถมองกลับไปเทียบกับปี 2563 ได้เลยครับว่ามันดีกว่าจริงๆ มาถึงด้านความรักของชาวราศีมังกรในปี 2564 ครับ ความรักของท่านจะกลับมาฟื้นตัวอีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่บางท่านอาจจะเลิกลากันไปแล้วครับ หรือความรักค่อนข้างเงียบเหงา เรียกได้ว่าสำหรับบางท่านอาจจะสิ้นหวังหรือหมดหวังกับความรักไปเลยทีเดียวครับ แต่พอเข้าปี 2564 ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวท่าน ปีนี้ต้องการคนมีคู่ครับ เรียกได้ว่าเมื่อท่านลงมือจีบ ความรักของท่านจะกลับมาฟื้นตัวแน่นอนครับ สำหรับคนโสดครับ อาจารย์แนะนำให้ลุยได้เต็มที่ครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง สำหรับคนมีคู่แล้ว ความรักของท่านจะกลับมาสายสารสัมพันธ์และดีอย่างเดิมครับ มีเกณฑ์ที่ความรักเก่าของท่านจะกลับเข้ามาด้วย มาถึงด้านสุขภาพครับ ชาวราศีมังกร เมื่อดาวประจำตัวทับลัคนาของท่าน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ คนป่วยท่านจะหายป่วยนะครับ เรียกได้ว่าในช่วงที่ดาวอยู่ตรงนี้ เกี่ยวกับการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ มิต้องกังวลครับ เรียกได้ว่าดาวประจำตัวจะคุ้มครองท่านเป็นอย่างดี และในปี 2564 ครับ ยังมีดาวพฤหัสเข้ามาคุ้มครองอีกหนึ่งดวงครับ มีเทวดาคุ้มครองแบบนี้บอกได้เลยครับว่าป่วยค่อนข้างยากครับ แต่มฤตยูยังตกอยู่ในภพพันธุนะครับ มีโอกาสที่คนในครอบครัวของท่านก็ยังจะเจ็บป่วยอยู่ครับ และบางครอบครัวนะครับ มีโอกาสที่จะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ในปี 2564 ด้วย มาถึงด้านสุดท้ายครับ เกี่ยวกับด้านโชคลาภของชาวราศีมังกร ในปี 2564 ในช่วงกลางปีไปแล้วครับ มีโอกาสที่จะเจอโชคใหญ่ครับ ถูกรางวัลใหญ่เลยทีเดียว ในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยบ่อยครั้ง เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เลขมงคลครับ หมายเลขในดวง หมายเลข 5 หมายเลข 7 และหมายเลข 8 ครับ สรุปดวงของคนราศีมังกรในปี 2564 ครับ อาจารย์บอกได้เลยครับ เป็น1ใน 3 ราศีที่ค่อนข้างดวงดีในปี 2564 แน่นอนครับ ดวงของท่านจะกลับมาฟื้นตัว ดังนั้นแนะนำว่าใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ลงมือทำและขยันให้เต็มที่ อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับ ชาวราศีมังกรทุกท่าน ขอให้ปี 2564 เป็นปีที่ดีที่สุดของท่านครับ รวยรวยปังปังครับ สวัสดีครับ